Hello Hello สวัสดีค่ะ กัดพาเลาะเดนมาร์ก EP นี้ จะพา จะเป็นวันที่หิมะตกค่อนข้างหนานิดนึง ก็เป็นวันที่ตรงกับวันที่ไปโรงพยาบาลนะคะ นี่กำลังจะเลี้ยวไปที่โรงพยาบาล วันนี้ก็มีนัดคุยกับหมอ เหมือนกับการไปหาหมอก็เป็นการ ทำงานนะคะ กินเงินเดือนเขา แต่ก็ต้องรักษาตัวเอง ถ้าหายแล้วก็เราก็จะไปทำงานได้แล้วก็ จ่ายภาษี ช่วยรัฐบาลไป แต่ว่าคงจะไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าป่วยหลายโรคเหลือเกิน นี่เก็บ น่าจะเป็นครั้งแรกใน1 ปีปีนี้นะคะเนี่ย ที่หิมะตกหนักขนาดนี้ พอหิมะตกแล้วก็จะไม่หนาวเท่าไหร่ แต่พอก่อนมันตกอะค่ะ จะแบบว่าเย็นเข้ากระดูกเลย ช่วงที่เขาจะมา 2-3 ชั่วโมง โอ้ย นอน อยู่กับถุงน้ำร้อนเลยค่ะ อยู่ก็อยู่ยากอยู่ขนาด เครื่องทำความร้อนฮีเตอร์อะไรก็ บางครั้งก็ปรับสภาพไม่ทัน นี่ค่ะจะเป็นโรงพยาบาลชื่อโรงพยาบาล พยาบาลเอสเปียนะคะ ก็จะใหญ่ใน เขตนี้ค่ะ จะพา เข้าไปในเมืองค่ะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตรงกลางเมืองนะคะ จะเป็น center จะไปรับ ตัวพยุงเขาเรียกว่าสกรีนนะคะ มันจะเป็น ตัวพยุงขาพยุง เราจะใส่ที่ข้อเท้า แล้วมันจะยกขายกสะโพก อยู่ตรงร้านตรงนี้ค่ะ ราคาค่อนข้างสูงกับชิ้นนี้ เราต้องขอทำเรื่องขอเบิกกับเทศบาลให้เขาอนุมัติ แล้วก็มารับที่ช็อป ถามพี่เลี้ยงดู เขาบอกว่า ประมาณ 3,500 นะคะ 3,500 เขาก็ 3,000 ก็ 15,000 ก็น่าจะ 20,000 กว่าค่ะชิ้นเนี่ย เราก็ตกใจเหมือนกัน เราคิดว่าน่าจะประมาณ 1,500 พันอะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับคนป่วย จะราคาค่อนข้างสูงแต่ประสิทธิภาพเขาดีมากค่ะ เนี่ยค่ะร้านตรงนี้ค่ะ ชื่อร้านนี้เลย ตรงไฟแดงๆ เราก็นั่งรออยู่ในรถนะคะ พี่เลี้ยงลงไปเอาให้ ตรงนี้จะเป็นร้านเหมือนเสื้อผ้า วินเทจมือสอง เยอะจังหิมะ